สบายดีพี่น้อง สบายดี
คือเดียวไปงานทางนี้
FC ทุกท่าน หมวยดำ หลังจากบ่ได้มาหน้าเจ้ดำสองมื้อพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปสองมื้อ บ่ได้มา
บ่ได้มาบ่วาน
เออ
ปลาแตกขึ้นไปเฮ้ย ปลาแตกวัน
มื้อซืนนี่บ่จัก
สบายดีพี่น้อง มาเด้อ กินส้มพร้อม
มาซุ่มแซวพี่น้องเอ้ย ค่ะ น้องสลาเคยหลานหนูน้อย บาต้านะอยู่กกพางพี่น้องเอ้ย
เป็นแผนกคือน้ำหมักพาง
กูอยากตำมาม่า สู่ไปตำมาม่ากินนะ
เด้น่ะ ผู้อยู่ในเฮือนน่ะ ชวนเฮาอยู่ตลอด ผู้อยู่ในเถียงน่ะ บ่แต่ซื้อมาให้มัน บ่แต่ซื้อมาให้มัน มาม่าบ่มี มาม่าแก๊สหนึ่งน่ะ เฮ็ดฮอดทิศอยู่บ่ อีแม่ซื้อมานะ
กูซื้อมา กูถ่าย
ฮะ
เอาหมากพางนี่จ้ำ
กินบ่ สิแกะให้ เอามาหมากพาง
นี่ได้ เขาคลิปสู เขาจะคลิปอยู่คลองนะ
บิดหาย
ที่ไปกินมาเข้มไม่เคยเกี่ยวตัว
บ่ คันอยาก
โอ้ย กินจนมันขอนก้น
หาแต่ผู้ตำหั้นแหละ สิซื้อให้กินอยู่ดอก คันมีผู้ตำไปซื้อ มีผู้ตำ
หอยลูกตำ
ถามมันก่อนเลย คันยามมันบ่อยากมันก็บ่เฮ็ดเลย
เอาละ
เก่งอีเลย
มันน่ะ
เมื่อวานนี้กินเส้นอืดเบิดมื้อ
ชื่อนะโคมในต้น
คือก้อนห่าง
โอ้ย ตอนเมื่อคืนนี่กว่าสิเอากบหลายคักๆ ลงไปฝนตกเช้า เขา 10 คันก็บ่ได้โตหนึ่ง
โอ้ย ไปหาเยื่องแถวเดือนตีแถวเดือนแถวป่า
ฝนตกเช้า ลงไปนะฝนตกเช้า
เออ แถวให้นา โอ้ย แถวขนาด
ทิ้งลงมาแป๊บเดียวมันขึ้นเลย 10 โตเลย
ตัวน้อย
มานี่ก็ยังตายเมื่อคืนก็ได้กบสองตัวน้อย
พากันนั่งกินส้มพี่น้องเอ้ย
นี่เดี๋ยวก็ปุ๋ยต้องใช้โมนุ่นบ่รู้
หมากพาง พอตาขึ้นหมากพาง
เรื่องในเดินโรงเรียน
<laughs>
สบายดีป้าลุง
อยู่เทิงต้นผู้พี่น้องเอ้ย แม่มอได้นั่งคักแล้วบ่ยอมลงอีกได้
ยืมในสังกัดหยา
เอาไปตัดเหรอแล้ว
เนี่ยต้นมัน
น้ำมันเบิด
น้ำมันเบิดเลยบ่
เนี่ยเนาะ พอดีอ่ะ ถังมันนะ
ไปตัดโลด คุณป้าไปตัดโลด
มันใบ
เขาเอาเล็ดจนไปพ้นแหละ
เอาแล้วบ่
เบิดแหละ
ผู้สาวน้อยเจ้าคือนานลูกแท้
เด้ ตั้งกอกนี่นะ
หนูน้อยนี่เมือบ้านปังบ่ได้แล้วหนูน้อยเนาะ
เมือบ่ได้แล้ว หัว พอแล้ว
บ่ได้ก็มาบ่ได้
แล้วบ่าวเพิ่งเมือพุ่นแต่มื้อพุ มื้อเขาลาดพุ
เอาเป็นมา เอ้ย
เขาบ่ให้คนเขาบ่ให้คนออกค่ะ
บ่ได้ก็มาบ่ได้
คันไปส่งคนก็ไปส่งหอดแต่ศูนย์เด้อ
อีหยังเขาแต่ซื้อ
ฮอดแต่ว่าก็เจ้าหลานค่ะ
ไปส่ง
อันนั้นมันบ่แม่นศูนย์
บ่ด
ตลาดเป็นบ้านห้อยปังแต่ว่า
ลาดนี่เด้ลาดวางเฮือนหานขายอีนิงหั่นเด้ บ่ให้คนเขา
มาบ่ให้คนเข้าบ้าน
ไอ้ที่ว่าหมอนี่กินน้ำมา
บ้านน้อยนี่เขาลัดอยู่จ้ะ
ทำมาเขาแต่บนโน้นเนาะ ตื่นมา
เอามา
มันจะกินดำนะมึง
จะกินติติ
เอามาสิบิดนะ
โอ้โห
พอดีกินเนี่ยมันจะ เดี๋ยว
แซ่บ
นี่แต่กินพี่น้องเอ้ยปากบ่ได้ฮับตับบ่ได้ฮี่กินอยู่ตลอด
แม่น
ถ้ามาเตียงเจดำนี่
หลายแท้
โดยเฉพาะหมกฟาง
เดินมากินดู ต้องหมากต้องตัวไปไกล
ไม่ใช่ที่
ต้นบอลมึงไปเก็บเอาหมากพางหน่อย เออ
ใส่จะเธอใส่โผใส่โผ ใส่จะเธอ
ใส่แต่หัวยันตีนบ่
อย่าหยอกกันก็ตายสิ
บ่ได้ ใส่แต่หัวยันตีน
ใช่แท้ๆให้เขาใส่แหน่ยังหนุ่มยังน้อยอยู่
ว้าวอะไร เขาเก็บมาให้บ่
คือแก่หาหมากม่วง
ดำไปถามเอ้ยลุงดูเอ้ยลุงสิตำบ่
แม่เฮาว่าสิเอามา
เอาผักบุรพามาใส่
นี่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 
นี่
ถึง หอม
คือติงก็คันได้กินแล้วก็คือเฮาเดี๋ยวบ่ได้ยอมลูกคอยยิบคอยแย้มอยู่หั่นแหละ
ใหญ่ส้มสุก
จับดีๆเด้อเอ้ย
หากบ่ยากหากกินนะคือแต่ว่าแซ่บไปหนา
ไม้ข้างได้สิถือกัน
เอาหมากใหม่นะดำนั่นน่ะนะ
ไอ้ว่ากินมะม่วงนะท่านเขาไอ้มะม่วง
สิถือก่อน
ขาวๆนั่นดิ
<laughs>
นะขาวๆนี่
มันก็สมอยู่
โอ้ยข้างนั้นที่สิลงปกใส่ชาน
บ่แม่นมะม่วงมันเป็นมะม่วงเลย
เฮ้ยไปเก็บกล่องกันไว้ไว้
ต่อยลงมาบ่ มันเป็นสู่ฤดู หนาวมันก็เป็น
ไปไป
โอ้
ไปนะมา ล้างมือเนี่ย
โอ้ยมันกินข้างล่างนี่
มันกินทางหลังนี่
น้ำ
เอาให้มันคุ้ม
บ่อืด
มื้อนี้คือบ่เห็นปล่อยควายออกมา
ปล่อยแต่เช้าตอนค่ำ เขา หมอดำหมอตามาตัดหญ้า
<laughs>
ห้าหมัง
หมอมีดไปใช่อ่ะ
มาที่สิแก้ให้ดำ ดำมาที่แก้ให้
มันแก้ก็ได้
อิ่มเลย
นะ
มื้อน่ะมื้อวันเกิดหนูน้อยน่ะ หันหลังมาแป๊บเดียวปะอีใส่หมอนมาแล้วนอเที่ยงอีเหี้ยมบ่
ไป
หมอมีดนั่นแหละ เมื่อบ่
โอ้ย มาค่ำๆบูจังได้เมื่อมัน
อือ
เจ้าก็ว่าหันหลังมาแบบเดียวไปใจ ค่ำพี่
แม่นติคือจะว่า คือมันไปเที่ยงกันเข้ามอน
มันบ่ไปดอกผู้เดียว
เมื่อประเทศย่างมาแต่ผูก ทางเหล่า
ระวังหัวแตกจะดำ
ดำหลีกเด้อดำเด้อ
แล้วมาตัดโลกกันอยากตัดนะ
เราหยอกกันคือ
หยอกนะอยากตัดก็ตัดหมดแล้ว
มาขอบอกกิน
โอ้ยอย่ามาตัดแล้วก็มาให้งัวกู
ว่าสิลงเมื่องานวันเกิดเที่ยวมื้อนะก็เลยเมื่อไว้เมื่อแบบเนี้ยบ่ไป
อยู่
โอ๊ต
มันอ่อน
โบพี่น้องกินกับกิน
ฮะ
มื้อน่ะไปพ่อผู้สาวงามมื้อ
น่า
อยู่
ไปตำมาม่าว่าคือมีมาม่า
โอ้ย
มากินได้เลย
หลีกไปซื้อก็ได้
ตองไก่เจียวตอง
เจ้าได้กินสมตอนน่ะ พริกกระเทียม
ลูก
ไหน
บอกเห็นตัวมันอ่อนบ่
เอารุ่นได้ก็เอารุ่นแล้ว
มาเฮาอย่างให้เกี่ยวเอาเลยเอา
อัน
เฮ้ย
อ่า
มากินเนี่ย
ตัวนี้ก็อ่อน
เออนี่มอนบางเลงซื้อโคมเป็นอยู่แล้ว
เออจำซื้อก็มันก็ได้ซื้อเป็น
สีเหลือง
เอาเงินในเขาเขาก็เอาให้
อ่ะฮะ
ลูกกระบีบเอา
ดำเอาไปหมด
ไผ่สีเหลืองน่ะ
อันนี้มันเก่
เอาสีที่ขาวนั่น
ไปสีขาวอะ
โอ้ยแล้วแต่ละ
ว่าไหน
เก็บเมียน้องฮันนี่เฮ้ย
หักสีขาวน่ะ หักสีขาวนั่นมันบ่ดีอยากเห็นตากบเลย
เดี๋ยวของคน
โอ้ยมาเลือกก็เอามาแล้วเฮ้ย
บ่
บ่ต้องมีเงินทอนเลยบ่
เดี๋ยวแป๊บนึง
กระเจ๊งเลยเนาะ
คืออิ่มอิ่มอยู่สุ
เงินบ่ได้หา
ตกลงจะกินไหม
ให้ไหนจะกินน้ำตามัน บักดำตา
บอกกินแล้วก็ไอ้
กินน้ำมันเหรอ
กินจานแต่หน่อยพูด
น่ะ เฮ้ยเก็บของเขานี่
โอ้ย
ลุงดังไพ่ถ่าเด้อลุง
มี
ได้ไปหา
กินบ่
ก็เมื่อกี้อยู่
เอา
บ่ได้
นั่งข้าวไป
หนูกิน
โอ้น้องบ่ได้
มาบิดบ่ได้
เฮาก็ กินมะขามแล้วก็มา กินมะขามแล้วกินตามหุงอีกอยู่เฮือนน่ะ
กินเหมือนจะตำหุ่งกิน
หึ
เพราะว่ากินมะม่วงเหมือนกันน้อง
นี่พอดีแซ่บตัวนี้
โอ้พี่น้อง
มันนี่ที่ดำคือเสร็จ
กินแล้วก็ยืงท้องพี่น้องเอ้ยมะพร้างนะ
ฉันกินหน่อยพวกกับย่ำบ่อิ่มก็กินหลายก็
ใจท้อง
ย่างยิบท้องกินพอดีพอดีซะ
พอดีแล้วก็กินเป็นชิบหมา เบิ่งเต็มมองเข้าป่านี่จูดบ่ไหวเลย
กินยังเจ็บท้องนะด
ยกรถเด่นอย่างงี้เสร็จ
เป็นเย็นใช่ไหม
ำบ่ได้เจอ
เอาลูก บ่เสือมัน หมดมาค้าง
บัดสิเมื่อจังเก็บเอา
เดี๋ยวขึ้นไปเอาเสื้อมาใส่
เนี่ย พอดี
คันหมอน่ะมานะคันบ่ได้กินนะบ่ได้ยอมเมื่อใด
มันจิ้งกัดอะไร
บ่สี่หาหมากกะสองสามหมาก
มาลีนนะ
เออ
มากินเนาะ
โอ้ยว่าเดี๋ยวก็เจ็บท้องไง
โอ้ยดำเอ้ยสาธุเนี่ย
จะเป็นเวอร์พี่น้องเอ้ยน้องดำนะ
น่ะ
เย็บกับต้นน้องม่วงกับเบิดสามอ่ะ
หมามันอ่อน
มาเก็บ
พี่น้องเฮาก็สิได้เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้องจ้าคลิปหน้าพอกันใหม่
ฝากกดติดตามช่องมาตายด้วยปะลุง
ฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามช่องเอินเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขอใบน้องเอินบ่ได้ลงคลิปสองมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเลยพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่บ๊ายบาย